สวัสดีค่ะ สวัสดีท่าน FC ทุกท่าน เป็นยังไงกันบ้างคะ คงสบายดีกันนะคะ ค่ะ เด็กๆก็มาทักทายนะคะ เมื่อวานนี้แม่ก็ไม่สบายก็ป่วยเป็นไข้แล้วก็นอนพักผ่อนนะคะ ส่วนวันนี้ก็ค่อยยังชั่วขึ้นแล้วค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้เด็กๆยามสายเขาก็นอนเล่นกันนะคะ อ้วนอ้วนครับ ส่วนเจ้าอ้วนนะคะ ตอนนี้แม่ก็ยังให้น้ำเกลือวันเว้นวันอยู่นะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าคุณหมอบอกว่าก็จะเหลือ2 อาทิตย์แล้วก็ค่อยไปให้น้ำเกลือทีหนึ่งนะคะ ก็น้ำเกลือเจ้าอ้วนเนี่ยแม่ก็เจาะหลายครั้งแล้วทีนี้ว่าครั้งแรกก็ไม่สำก็ผ่านแต่ครั้งต่อมาไม่สำเร็จ แม่ก็เลยคิดว่า แม่เอาไปให้คุณหมอเจาะให้ดีกว่า เพราะว่าเจ้าอ้วนไม่ได้เจาะทุกวันน่ะนะคะ ก็คุณหมอก็คิดไม่แพงก็80-90 บาทค่ะ แต่น้ำเกลือแม่ก็ต้องหาซื้อสั่งมาเองนะคะ ค่ะ ก็น้ำเกลือก็ถูกหน่อยค่ะ แม่พยายามแล้วแบบแม่กลัวเข็มจริงๆค่ะ แล้วแม่ก็กลัวฉีดให้เขาผิดแล้วเดี๋ยวเกิดปัญหาทีหลังได้ค่ะ เด็กๆเขาตอนกลางวันอากาศร้อนมากเลยนะคะ นอนเป่าพัดลมกันนะคะ แม่ก็ให้อยู่แต่ในบ้าน ก็มีบางคนที่ยังออกไปข้างนอกนะคะ เดินเข้าเดินออก บ้านมันมีสถานที่แคบแล้วก็ของเราก็เยอะนะคะ เครื่องมือช่างของพ่อเขาก็เยอะ อ้วนเขาก็มานอนเป่าเลยใครลุกจากตรงนี้ก็ เนี่ยนะคะ มาจ่อกันหน้าพัดลมเลยค่ะ ไข่ดาว ไข่ดาวค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ อาหารโรคไตเจ้าอ้วนก็ หมดแล้วนะคะ ค่ะ ก็เหลืออาหารเม็ดอีกนิดหน่อย แล้วก็อาหารเปียกเด็กๆ ตอนนี้ก็ร่อยหรอแล้ว แม่ก็พยายามซื้อวันละโหลนะคะ แต่ตอนนี้ก็แม่ก็ยังไม่มีงานใหม่ค่ะ ก็ต้องอาศัยกินกันประหยัด แล้วก็อาศัยงานรับจ้างของพ่อ ไปรับจ้างซ่อมตู้เย็นมั่งอะไรบ้างได้มา100-200นะคะ แล้วก็ต้องมาเก็บเป็นค่าใช้จ่ายเป็นค่าเช่าบ้านค่ะ นี่นะคะ อากาศก็ยาม บ่ายก็เด็กๆก็ไม่รู้จะทำอะไรมันร้อนนะคะ เขาก็นอนแม่ก็อยู่ใกล้ๆเขา แม่ก็ต้องรักษาสุขภาพค่ะ เดี๋ยวคุณหมอก็นัดเจาะเลือดแม่อีกครั้งหนึ่งในวันอาทิตย์ที่ 23 นี้นะคะ ส่วนวันที่ 20 วันพฤหัสนี้ คุณหมอก็นัดแม่ไปตรวจที่แม่เป็นโรคซึมเศร้านะคะ คุณหมอก็นัดแม่วันที่ 20 คือวันมะรืนเดี๋ยวแม่ต้องไปตรวจนะคะ แล้วก็เอายาคุณหมอมาทานค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ จากท่านผู้ใหญ่ท่าน FC ทุกท่าน ที่อยู่เบื้องหน้าและเบื้องหลัง แม่กราบขอบพระคุณจากใจมากๆเลยนะคะ ค่ะแม่ซาบซึ้งใจในวันที่เราตกยากไม่มีโอกาสอะไรเลยนะคะ ก็ยังมีท่าน FC เมตตาเด็กๆอยู่นะคะ แล้วพบกันใหม่เมตตาพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ